างนะครับ เพราะว่า เห็นว่า ป่าสมบูรณ์ขึ้นก็จะมีกว่างมาอาศัยอยู่ นะปกติกว่างเนี่ยเราจะไม่สามารถหา เห็นมันได้เลยใน บริเวณปกติมันจะอยู่ตามป่านะครับ ส่วนใหญ่ที่เราทราบกันก็คือ ตามภาคเหนือเนี่ยจะมีกว่างบ้าง นะครับ ซึ่งมันอาศัยอยู่ในป่าแต่ตอนเนี้ย เรา ปลูกป่า แล้วก็เห็นว่ามันมีกว่างเข้ามาอยู่ในไร่ของเรา นะเห็นน้องชายบอกว่า มี11คู่ แต่ตอนนี้น้องพามานะครับ ไม่ทราบว่ามันจะเหลือกี่ตัว เมื่อ2 วันก่อนเขาบอกว่ามันมี11คู่ นะครับ ตามมาเลยนะครับ อันนี้มันเป็น ป่าที่เราปลูกนะครับ เป็นระยะเวลา4 ปีแล้ว นะครับ จากผืนแผ่นดินที่เขาบอกว่าไม่สามารถ ใช้ทำอะไรได้เลย นะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นป่าแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ลุยไปเรื่อยๆนะครับ ที่เห็นต้นกล้วยนี่คือพืชพี่เลี้ยง ปีแรกๆเราปลูกกล้วยเลี้ยง ไม้ป่า นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงต้น อะไรนะครับ
ต้นตะคึก
ต้นตะคึกโอ้โห ผมเห็นแล้ว ไม่ธรรมดา เห็นเรียงเลยนะครับ เรียงกันเลย3 ตัว
ไหนอะ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
กิ่งนี้ก็มี
เห็นไหมครับ 3 ตัว
ตัว ห้ารวมมันแล้วห้าเห็นเป็นห้าเนี่ยครับ
ตรงไหนอะ
เห็นไหมครับ3 ตัว
นี่กิ่งนี้
อ๋อเห็นละ นั่นคือต้นอะไร
ต้นตะคึก
นะครับ เนี่ย
ไม่ทราบ
กว่าง3 ตัวนะครับ ต้นนี้น้องชายบอกว่าชื่อต้นตะครึก
ตะคึกหรือพลึก
ตะครึ หรือพฤก นะครับ อันนี้ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับ จะเห็น เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้อีก เห็นไหมครับตรงนี้อีก
ตรงนี้ก็มีสองตัวสามตัว
นะครับ2 หรือ 3 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ
ใช่ที่เอามา
ตรงไหนอีกเอ่ย
เอาเขามาชนกันปะ
นะครับ
อันเดียวกันปะเฮีย
ตรงนี้1 ตัว เห็นไหมครับนี่1 ตัว
ไอ้ตรงนี้กำลังชนกันเลยสองคู่นี้
ตรงนี้น้องชายบอกเดี๋ยวกำลังชนกันเลย เดี๋ยวไปดูนะครับ
นี่ไต่นี่ผมเดินมางี้ตรงนู้นมีแตน
มาทางนี้ผม
นี่ไล่กันอยู่ที่กลุ่ม
เฮีย
นะครับน้องชายบอกมีแตนต้องระวังหน่อย โอ้โห ผมว่ามันไม่ใช่11 คู่แล้วนะตอนนี้
เห็นไหมเนี่ยกำลังไล่กันอยู่เห็นไหมเนี่ยตัวคู่นี้เห็นไหมเนี่ย กำลังไล่
โอ้กำลังไล่กันอยู่
หนีไปแล้วหนีลงไปข้างล่างข้างล่าง
นะครับนี่ นี่ต้นเดียวนะครับเนี่ย
ตรงไหนอะ
ต้นเดียวแต่เราก็ไม่ทราบว่าต้นอื่นมีไหม
เนี่ยตรงไหนอะ
นะครับนี่
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันลงมาข้างล่างตัวมันหนีตะกี้นี่หนีลงมา ตัวไปหาไปดูมุมแต่ต้นนี้ระวังนะแต่หนึ่งต้น
นะครับนี่ต้นตะครึ
ตะครึก
ตะครึกตะครึก
หรือพลึกหรือพลึก
นะครับ